เขียนไว้เขียนไว้ ฝึกเขียนอักษรเบรล อักษรโนนสำหรับผู้พิการตา นี่คือวิธีเขียนเด้อพี่น้อง ว่าคือเฮ็ดแห้งแท้หมอนี่
โน่นั่นนั่นมันต้องยอมเนี่ย
เอาเอา
น่ะอันนี้เออ
เขาก็ยอม
เออ คมกระดานให้มันแน่น แล้วเราเขียนมันจังบ่ดัง
เราจะมันสิดังบ่
เออ ถึกแล้วบ่เล่นเฮ็ด เยี่ยม
ต้องมามันนั่นเลย นั่นน่ะ
มือเบื้องมือเบื้องบ่ได้จับเลขเขียนอะนะเราต้องคมไว้ให้มันแน่นๆ
นะ นะ
ว่าดังดังนิ่งๆใช่ เอาเรื่องรบกวนกู กำลังตุ๊บๆมันแน่นอนอยู่แล้ว
เขียนเขียน ได้อีกผู้ละสามแถวแล้วเนาะ บัดนี้อีกผู้ละสาม มันสิออกมาจังใด ถ้าเบิ่งเนาะทุกคน ไผสิเขียนแล้วก่อนหมู่ หมอนั้นแล้วบ่ ฮะ ไผแล้ว แล้วล่ะ แล้วแล้วเฮาเฮ็ดจังไดบัดนี้ เปิด เปิดเบิ่ง บัดนี้เฮาสิอ่านนะบัดนี้ เปิดขึ้นมา เออ เอา เปิดแล้ว
ได้ละ
อ่านเบิ่งเอาใส่รูปเบิ่งรูปในได้วิธีรูปอ่าน อืม ไผสิเอามือเบื้องซ้ายอ่านเอามือเบื้องขวามือเบื้องซ้ายหันจับหัวแถวมัน เอารูปรูปไปเบิ่ง อันนี้สี่รูปไป อันนี้เป็นหอเฮือนเนาะทุกคนหอนกฮูก หกจุดเนาะ อ่า ถึกมันบ่
ผิด
ผิดตัวใด ใช้ผิด หืม
ผิด
เอ่อ
พอได้จะแค่
ไอ้อย่าถามกันเขียนเขียน อืม ถือว่าบรินฮอตหกแถวแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวปะเบิ้งเอา นี่ทุกคน ตัวหนังสือคน ตาบอด คนพิการตาเนาะ ของคนว่าโอ้ยตาบอดเฮียนหนังสือได้จังไดนี่พิการตาเฮียนหนังสือได้จังไดนี่นะเนาะ เฮาเขียนกระซักเอาแล้วก็มารูปอ่านได้ทุกคนเด้อวิธีอ่านแม่นรูปเนาะ เลย นี่คือทักษะการอ่านนี่ เฮารูปเอาจังซี่เนาะแล้วเฮาก็ฮู้เลยว่ามันเป็นตัวใดตัวใดเนาะ ทักษะการเขียนก็คือนี่ public writing การเขียนก็คือนี่แหละมีเอาเจียใส่กระดาน แล้วก็มีเล็กจิ้มตามหูมันเนาะตามล็อกจุดของตัวอักษร วิธีอ่านก็เอาปลายปลายนิ้วมือเนาะรูปอ่าน
สำเร็จเสร็จสิ้น
สำเร็จเปิดมา สว่างแล้วบ่สว่าง
อืม
โอเคเอา
เอาอีกแล้ว
โอเค
แต่อย่าง
หมอนี่ก็แล้ว
หนึ่งสอง สาม ที่สาม
อืมดูเบิ้งดู
แถวที่หนึ่งแถวที่สอง
รูปไวๆแล้วจวดไปแล้ว อืม อืม
ลืมลืมนำหนาเบิ่ง
อืมต้องนำหน้า โอเคเนาะ ได้บ่เจ้า ถึกหมดบ่ ถึกหมดคู่โตบ่
แถวนี้ถึกหมด
อืม
บางแถวก็ถึกหมดบางแถวก็มีแนวผิดพี่น้องเอ้ย
เออ เขียน
แถวนี้
เอ๊ะนางแก้ว
เอา นุ่นกัน
สว่างแล้วแล้วสว่าง
นะ
ได้เบิ่ง อ่านเบิ่งรูปเบิ่งถือกี่บ่ มีตัวถือบ่ได้ อืม อ่านเลย เออรูปไปแล้ว จู้อ่านไวๆเลยลองอ่านไว เออลองดูไวๆเออ รูปก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสินะ ตัวใดมันมันผิดมันมีดอกซองวางมันหั้นนะ
นั่นแหละ
อืม แล้วเราก็เปรียบเทียบว่าเออมันจุดใดมันบ่ลงสินะ
อ๋ออยากอีกหนึ่งนิด
อืม
อยากอีกหนึ่งบอกนิดนะ
อืม
บอกนิด ยอม
เออคันตัวใดผิดมันก็เป็นวางแล้วแหละหั้นนะเข้าหมายว่า มันบ่คือกัน มันบ่เต็มเด้
นั่นแหละ อันนี้มันออกมาแล้ว
อืม
โอ้ยเบิดกระดานนี่
อืม
ประมาณประมาณสามพันคิดว่า
อ่า
อภัดแล้วบ่ คือหาเหรอ
ขอให้มีค่ะ
ที่กุ้ง
หายหาฮะไอ้แพงแล้วแหละ
อืม
ฮะ
ดาว
แล้วบ่ลูก เฮ็ดหน้าซีเรียสอยู่
น่าซีเรียสเลยคอย
เขียนเขียน
อืม
เออ เขียนไปผิดแล้วบ่
อืมเจอควายตู้เคยเฮ็ดล่ะตึบตึบตึบ
โอ้ให้อะไรเบอร์
อืม เฮ็ดอ่ะอืมเขียนเอา
เขียนผิดกันมาเนี่ยแต่
ฮะ จะเป็นหยัง
อืมไม่
ไปสิเป็น
อ่ามันไม่ออกออกอะไร
ไม่หยังจะสิเปลี่ยนเกียร์ใหม่
ผิด
บ่ได้แล้วเจ้าเปลี่ยนเกียร์ใหม่
มาแล้วมาได้เจ้าดาวนี้
เจ้าเจ้าต้องเขียนใหม่หกแถวได้
คอยปินบ่ถือ เออเคยแถวตะเคียนคอยปินบ่ถือไอ้ตะกินใส่บ่ถือ
อ่า
เขียนถือแต่ปินบ่ถือ
เป็นบันทึกนะได้
นี่ปินเบื้องหนึ่งแต่ก็ปินเบื้องหนึ่ง
อ่านั่นแหละ ว้าปีนเอาตัวนั้นเลยเอาตัวเก่านั่นแหละ
แต่ปีนเอาสักเอาปีนบ่
อืม เออ
เออก็ปีนได้แล้ว
โอเคปีนขึ้น ปีนขึ้นแล้วเขียนใหม่ไว้ไว้ หมูไปหมดละ
แล้วเลยนะ
แล้วแหละ
อืมแต่แค่ปีน
ถึกหมดบ่
อืม
เฮ็ดนางแพงเฮ็ดแล้วบัดนี้
สองคน
เออซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งเจ้าแล้วข้อยก็แล้วคือกันนะล่ะวะ ใช่เบิ่ง อืม อ่านเบิ่งปงไว้เจ้า ลูกเบิ่งอ่ะ
ใช่ค่ะ
ลูก
ไปแล้วไป
เอาว่ะให้บอกให้ตัวเฮ็ดผิด คันผิดแล้วบ่แป้งมื้อหน้าก็เฮ็ดผิดอีกก็บ่แป้งอีกแป้งมื้อนี้ต้องแป้ง
ยานำมากัด ยานำมากัดคือกันเลยสลาเลย
อืม
ผู้หนึ่งเอาเท่าได้หกสิบห้าหมอนี่เด้หกสิบหมอมันเอาหัวหาขึ้นปังอยากเอาหกสิบห้า
เนี่ย นางแก้วแล้วหรือเปล่า
แล้ว
ได้กวดเบิ่งแล้วเอ้า ได้ของนางแก้วกวดเบิ่งว่าลงกวดแล้วแหละสิให้ข้อยกวดอีหยัง
อันต้นว่าผิดก็ผิดได้ลง
อืม
กดเริ่มแต่แท้ที่หนึ่งบ่
แถวที่สี่ที่ห้าที่หกเด้ อืม อืมถือว่า
ไอ้ทางฝึกมือมันนี่มัน
เจ็บแขน
หืม
เจ็บแขน
เจ็บแขน
เวลาเขาสิไปใช้โรงเรียนมันไหล
อ่า
บางอันก็ไว้นอกพัก
เออหลัง
อ่า
แบบนี้น้องเขียนไปก็ดีแล้ว
ฝึกแต่ตอนนี้ คอยตีสายเช้า
มห้ามห้าปห้า
ไหลขึ้น
โอ้เลยเขียนหนึ่งเลยเขียนเขียนมวนสอง
มหก ขาวๆนี่มสี่
เขียนเขียนมวนครับ
อันนี้มหนึ่งอันนี้ปสามนี่
เขียนเป็นบทเรียนของกันยังกล้าเขียนผมเขียนหมด
ประถมสองคนมัธยมห้าคน
เฮ็ดเดือนสิบสองอาจารย์สิเซ็นเซ็งเต้นเสือเต้นเป็นอยู่บ่เนาะเสือ
เป็นหยัง วิชากีฬาบ่
อือหือ
เออมันได้ทำมาได้เนี่ยทำมาได้เห็นนะเพราะว่าอาจารย์ฟังเหมือน
อ่า คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์นี่ก็มีเสียงนี่
นักเรียนเรื่องอะไร เอาอย่างเอาอยู่
ไม่เจอเพลง เพลงเสื้อ
Volume level.
เสื้อน่ะตีลังกา
S
ตีลังกาตีนกระ ปะ
A B C D E F G
โอ้ยให้ ผักเอาให้นี่ถามเลย
H
นี่เห็นนะ
เอาหัวได้ลงก่อน
สิ่งที่เขาช่วยในการเรียนการศึกษาของคนพิการ คอมก็มีเสียงให้สบาย
เนี่ย
บ่ผ่าน
อืม
I I M J K L O P
ตีลังกาบ่ผ่าน
นี่เห็นนะ ง่ายๆนะ
Q R S T
ถือว่าแต่ว่ามันบ่อยากอันนั้น
U V W S U
เอ้ย
คูณ
อืม
Y U two Z soon
เจ็ด
นี่ Y YouTube เลยนี่เด้อ
of Y U two
สิบสี่
น่ะสีขาว YouTube ก่อน
of
สาวห้า
นี่กด Enter บัดนี้นี่ นี่ YouTube นี่ให้มันขึ้นมานี่
Untitled
ลบ
Google Chrome Untitled
ลบ
Google Chrome U two
ลบ
Google Chrome U two
นี่
Verified verified
นี่หาเด้ เห็นบ่
Verified verified
นี่ ลองลองกดบ้าง
Clickable main landmark E P point fifty-eight. Clickable daily English conversation
หาร
นี่
English conversation
ภาษาอังกฤษ conversation มัน
หาร
Daily life English conversation
ว่ะ
หาร
L- clickable
เพลงฮิตที่คิดถึง
By Anasone Chanel.
โอ้เพลงฮิตที่คิดถึง
หนึ่งแสนหกสิบสี่พันสี่ร้อยหก
Views
โอ้
หนึ่ง
Year ago.
สามสิบเก้า
แสนปลายวิว
Minutes link
เฮ
Clickable
สามสิบ
Greatest Love Songs
สองพันสาวสาม
นี่
Clickable Basic English Conversation Practice
นั่นแหละ Basic English Conversation เบิ่งลอง
หาร
English Speaking
ฟังกด Enter เนาะนี่
Visited
เน็ตก็หมุน
Verify.
โอ้ก็ต้องแนวนางลาวซื่อๆนี่ก็เนาะ
อืม
Clickable main landmark complimentary. Clickable my app center button. Spatial dot I. Clickable skip button. C slider. Clickable skip button.
Hello guys, welcome to the English Easier with Eric.
อ่า
เนี่ย
In this video, you will listen to some daily English conversations in different situations and places.
เห็นนะ
เนี่ย
Definitely, you will learn useful vocabulary,
โอเค
อ่า
phrases, and improve your English speaking and listening skills.
No no.
Let's take a look.
Expressing preferences.
อ่าฟังได้
เน็ตเอามีบ้านบ่
What do you feel like doing this weekend?
มี
I'm in the mood for something relaxing. Maybe just watching movies at home.
That sounds like a perfect plan to me. I've been wanting to catch up on some films.
Great. We can make some popcorn and have a cozy movie marathon.
Count me in. And speaking of food, do you have any preferences for dinner tonight?
Um, I'm kind of craving pizza, to be honest.
Pizza it is, then. Any specific toppings you're in the mood for?
V
I'm a fan of the classic.
N includes paid promotion YouTube video player section includes paid promotion verified.
I'm preparing to go to school. Brothers in the family always have fights, quarrels, or pranks, but they still love each other.
From
Let's watch the video to see what happened between two brothers, Josh and Jeremy.
Slider, slider, to go to school.
Wake up, wake up, Jeremy, you're late for school. What's up, Josh?
ตื่นตื่นเราอะ
Wake up, it's seven forty-five a m.
อืม forty-five A M
Really? But it's still dark outside. It's winter, of course it's dark.
อ่ะประมาณนี้นะ
No, I have an exam today.
Space.
Come on, be quick. I won't wait for you. The school bus will come soon. Okay, okay.
หนังกระตุน
L to go
Do you think Jeremy is sleepwalking again?
School.
Let's
K
K นี่มันหยุด
go to
check.
L นี่มันเลี้ยว นี่
L to go L
Let's go and
J มันกลับคืนนี่
What do you
J
นี่
J K
หายแล้วล่ะออกมาเนาะใครยังมาแล้ว แป้งแล้วว่าเจ้าโอเคเอาผัดเด้แล้วและใช้ใช้ของเจ้าเพิ่งด้วยโอ้มันได้หกแถวคือกันกับหมูเซยนี่เห็นบ่ทุกคนอือหือเป็นได้เมื่อยปะ
K space
ก็ว่าอยู่
โอ้ย
บ่
ไปงมเห็นยังอะนะโอ้ย
เอา
บ้า
พัฒนาตื่นเบิดเลย
นึกว่าสิเว้า
เ
เอาว่าจะเว้า
K A
อ่า มื้อนี้ได้ผู้ละหกแถวแม่นบ่
ง่ายนะ
ไว้ๆอันนี้สิแล้วแล้วบ่
ได้แล้ว
จะแล้วจะโดนแล้ว
อ่า เนาะ ห้องหนึ่ง มีจักแถว
อืม
มีหก
เออมีจักจุดความหมายห้องหนึ่ง
หก
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบจุด
เอ้ย
เออห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่งมีหกจุด
เอ อห้องหนึ่ง
สามสิบจุด
ห้องหนึ่งมีหกจุดเนาะ
โดย
และแต่ละจุด ตำแหน่งของมันแม่นอยู่ไส
อ่า
ตัวอย่างว่า จุดที่หนึ่งอยู่ไส จุดสองอยู่เบื้องใดจุดสามอยู่เบื้องใดสี่ห้าหกอยู่เบื้องใด
จุดสี่
เอาก็เว้าตามลำดับนะ
โอเคเนาะ
จุดหนึ่ง
จุดหนึ่งอยู่ด้าน
จุดหนึ่ง อยู่บนซ้ายมือ
อือหือ
เออให้หมอนั่นมาก่อนเดี๋ยวจะให้ตำลัง
หนึ่งสองสามมันอยู่ จุดหนึ่งจุดสองจุดสามมันอยู่บนซ้ายมือ
โอเคสี่ห้าหก
จุดสี่จุดห้าจุดหก มันอยู่บนขวามือ
แม่นแล้วเนาะถ้าเวลาเราเขียน เพราะว่าห้องหนึ่งมันจะมีหกจุดเนาะ
แม่
ถ้าเราเขียนหนังสือนูนอักษรเบรลของคนพิการตาเนี่ย เราจะเขียนจาก ไสไปไส
ครับ ครับจะเขียนจากซ้ายหาขวา
ฮะ
เออเขียนจากขวาหาซ้าย
อ่า เราจะเขียนจากขวาหาซ้ายเนาะถ้าหนังสือทั่วไปแม่นเราสิเขียนแต่เบื้องซ้าย
แม่น หาขวา
หาเบื้องขวาเนาะ
เราเขียนสายเบอร์สายบทก่อน
เพราะว่าเราเขียนอันนี้เราจะเขียนจากเบื้องขวากลับคืนมาหาเบื้องซ้ายเนาะ
แม่แล้ว
เวลาเราเขียนเนาะ เวลาเขียน ตัวหนังสือนี่ เราเอาเจียเข้าแล้ว จุดที่หนึ่งแม่นจะอยู่ข้างเบื้องขวาอยู่เทิงสุด
เมื่อก่อน เมื่อก่อนคือจะ
เออ จุดที่สองก็อยู่เบื้องขวาจุดที่สามก็อยู่เบื้องขวาแต่หนึ่งสองสามมันจะเรียนกันลงมาเนาะ
แม่
หนึ่งอยู่เทิงสองอยู่กลางสามอยู่ลุ่ม อยู่เบื้องขวาเนาะ ส่วนว่าสี่ห้าหกแล้วแม่นอยู่เบื้องซ้ายของห้องเนาะของตาตาราง ของห้องอันนะ อันนั้นกระดานเฮาเนาะ
แม่น
แม่น
อ่าส่วนจุดสี่แล้วแม่นอยู่เทิงเบื้องซ้ายมือ จุดห้าก็แม่นอยู่ทางกลางยับลงมาอีกจุดหกแล้วแม่นอยู่ลุ่มเนาะ ของแถวที่ อันน่ะของอันน่ะฝากซ้ายเนาะ แล้วบัดนี้มาสมเทียบกันให้จื่อง่ายๆว่า ข้างเบื้องขวาแม่นหนึ่งสองสาม ข้างเบื้องซ้ายแม่นสี่ห้าหกในเวลาเขียนเนาะ
แม่
และเราอยากให้มันจื่อง่ายๆก็คือหนึ่งและเซิงกับสี่ เบื้องซ้ายกับเบื้องขวามันอยู่เซิงกันแม่นบ่
แม่
อ่า อยู่เทิงอยู่เทิงของห้อง อยู่เบื้องขวาแม่นหนึ่งอยู่เบื้องซ้ายแม่นสี่ เพราะว่ามันเป็นคู่ของมัน หนึ่งและคู่กับสี่ ยับลงมาสองบัดนี้ อ่าสองและคู่กับห้า เนาะและสามอยู่ลุ่มสุดเบื้องขวา
หก
กับหกอยู่ลุ่มสุดเบื้องซ้ายเนาะสามกับหกเป็นคู่ของมันเนาะเป็นอย่างนั้นหนึ่งและคู่กับสี่สองคู่กับ
ห้า
ห้า
สาม
หก
หก
คู่กับหกเนาะแล้วบัดนี้หลังจากที่เราเขียนแล้วแล้วเราปีนเจี้ยนี่ขึ้นมาเนาะลักษณะก็คือถ้าเวลาเราเขียนแล้วเราเขียนแล้วแล้วเราปีนเจี้ยตัวนี้ขึ้นมาจังซี่บาดนี้ปีนเจี้ยขึ้นมาแล้วเราจะอ่านจากซ้ายไปหาขวาได้บาดนี้เราเขียนนี่จากขวามาหาซ้ายแล้วปีนขึ้นมาแล้วเราจึงอ่านบาดนี้อ่านนี่อ่านปกติเลยคือกันกับคน
ต่อไป
หนังสือบ่พิการเนาะอ่านคือกันจากซ้ายไปขวาเนาะแล้วเราก็จะมารูปอ่านว่าตัวเราเขียนอันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหันอ่าบัดนี้มันสลับได้บาดนี้หนึ่ง สอง สามเวลาอ่านเนี่ยมันจะอยู่เบื้องซ้ายมือเนาะสี่ ห้า หกจะอยู่เบื้องขวามือบาดนี้เข้าใจดิแต่ละคนเนาะเออคู่ของหนึ่งแม่นหยัง
สี่
สี่
โอเคคู่ของสอง
ห้า
ห้า
แล้วก็ต่อไป
คู่ของสาม
โอ้
หก
เอ
ไปหลายอย่างเนี่ย
อ
ตายคน
ก่อนนี้
ถ้าเวลาเขาเขียนเขียนอักษรเบลนี้เขาสิเขียนจากซ้ายไปซ้าย
แต่เราเรียน
เขียนจากเบื้องใด
เราจะเรียนแอบว่า
หาใช่
ได้
ขวาหาซ้ายเนาะหลังจากเขาเขียนแล้วเขาปีนเจี้ยขึ้นมาอ่านเขาจะอ่านจาก
ใช่ฮะ
ได้หักขวา
ซ้ายไปหาขวาเนาะก็ซ้ำนี่เนาะมื้อนี้ก็ได้หกแถวมื้อนี้และอยากถามขึ้นว่าแถวหนึ่งนี่มีจักห้อง
สามสิบ
สามสิบห้อง
สามสิบห้องเนาะถ้าว่าสองแถวเด้
หกสิบ
หกสิบห้อง
หกเอ็ด
สามแถว
เก้าสิบ
เก้าเอ็ด
สี่แถว
หนึ่งร้อยเศร้า
หนึ่งร้อยดาว
หนึ่งร้อยเก้าห้อง
โอเคหนึ่งร้อยสามแถวเศร้า
ห้อง
เศร้าห้องเนาะรวมกันเพราะว่าเราบวกกันเด้เออบวกกันเป็นแถวเป็นแถวนะถ้าห้าห้องบาทเนี่ย
อืม
กินนี้ได้หนึ่งร้อยเศร้าแล้วถ้าบวกกันเป็นห้าห้าแถวหะนะฮะ
หมดอันหาแถวเนาะ
เออบวกกันห้าแถวแถวละสามสิบเอาสามห้าสิบ
ห้า
ห้า
เป็นร้อย
ร้อยห้าสิบ
เออ
ร้อยห้าสิบแถวร้อยสิบห้อง
ร้อยห้าสิบห้องเนาะบาทนี้หกแถวเราเขียนมือนี่เป็นร้อย
ร้อย
สิบเก้าสิบ
สามหกสิบ
แปด
เด้ร้อยแปด
ร้อยแปดสิบห้อง
สิบ
เออถือว่าเราเขียนตัวหนังสือมือนี่ร้อยแปดสิบห้องเนาะ
แปดสิบห้อง แล้วก็ร้อยแปดสิบโต
แม่นแล้ว
เต็มหมอเนี่ย
เนาะ
คันเทียบเป็นกิโลกัน
เออโอ้มันเทียบสจีหล่อหมอนี่มันอยากกินจีหล่อได้นี่เป็นยังไงความรู้สึกด้นที่เฮาบ่ได้เขียนแม่นบ่
ก็ โอเคเนาะก็สำหรับความรู้สึกก็เฮาได้มาเฮ็ดกิจกรรมตัวนี้ก็ถือว่าเฮาเฮ็ดนี่เฮาเฮ็ดหนึ่งแล้วเฮาก็เฮ็ดเพื่อเพื่อเฮาเนาะสองมาเฮาก็เขาเอิ้นว่าทวนคืนทวนคืนสมองทวนคืนเล่นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเออคันเฮาเฮ็ด
อืม ทบทวนอืม อ่าฮะ ไหนๆน้องดาวเจ้าโอเคอยู่บ่เข้าใจบ่
โอเค
โอเคเนาะเอาคันสั้นเจอกันมื้ออื่นเด้อคลิปหน้าเนาะ
อืม
อ่าขอขอบใจอ่าตบมือชมเชยอืม